ครับวันนี้เราพบกันกับจากฟูน้ำซิจากชาแก้วอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะไป
วัน วันนี้
ใส่บาตรให้อักตังวันนี้วันเกิดอักตัง
มา วันนี้วันเกิดอาตังนะครับ วันนี้น้องเจนก็มาทำบุญตักบาตรให้อาตังไอ้ วันเกิดอาตังด้วยนะครับ
ตอนที่คลิปแจ้งการเป่าเค้กแจ้งการเป่าเค้กนะครับ
เอ้เว้ย ครับตอนเย็นมีกิจกรรมออกเกมนะครับ
อันนี้ก่อน
อ่าเจงเจง
เอ๊ะ นะ
เจงเอ้ยเรียกตังเลยเจงแล้ว เจงเอ้ย ผลไม้ เครื่องดื่มผลไม้ ตัง บอกน้องเรียกตังกันสิ
ของบุหุตักหลงจัง
อาตัง
ดัง
นั่น
เฮ้ย
ดังดัง
ตัง
ตัง เร็ว
ตัง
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 เดี๋ยว ยกมือด้วยสองนิ้ว
ยะ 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 หนัง ยะ
นี่เสียงดังมาก จันเจ้าจันเจ้าเห็นไหมจันเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นอะไรลูก ลูก บอก บอกพูดแล้วมาหูก็นั่ง มันเห็น
ตัง เรียกตังเร็ว
ยาง
ตังดังๆ อาจารย์ อาจารย์นุ่นยาพงมานุ่น
เออเจนเจนคือว่าอันนี้ล่ะ
มาไหวพระ
โอ้ยมาไหว้พระนะเด้พระมาแล้วนั่น
อาจารย์เจนไหวพระ
ได้พระมาแล้ว
พระมาแล้วให้ไหว้พระ
พระมาแล้ว
มีบุ
เจนเจ น
ญ
นู่นพระมาแล้ว
โตใหม่เขาและเรียนเป็นวันนี้
<laughs> ผู้ใดเอายายนางบ่ ไหมสิ ไหมบ่เอา
เอออีไหม
อืม พระก็จะมาแล้วนะครับ ยาพงก็ขายปลาหมดแล้ว
พระรู้ได้ไงว่าวันนี้วันเกิดอาตัง
อะไรนะครับ
พระรู้ได้ไงว่านี้วันเกิดอาตัง
ครับ ตังตังเอ้ย จีน สุจ้า สุจ้าก่อนเร็วสุจ้า จ้าเฮ้ย เก่งจังเลย ใส่นั้นก่อนใส่ใส่ใส่นั้นก่อนเสียผู้
เด็กชุจ้า
เมื่อวานเห็นบ้านน้องกลับ
ใส่ใส่ใส่เร็วพีดเร็วใส่เสี่ยฟูเร็ว เร็วเร็วใส่อย่างอื่นก่อนใส่ข้าวทีหลัง
เออไปอยู่บ้านนอกครับเออ
เขาอยู่สองบ้านแหละตอนเสาร์นี่เขาจะนอนเขาก็ไปอยู่กับ ยาย น้องกลับ ช่วยกันเร็วเสี่ยฟูเร็ว อาเจงเอ้ยทุจ้าเร็ว
พูโต
อ่ะหนูใส่ถุงยางมั้ยหนูใส่ถุงยาง
ดังไทย
นี่
เสี่ยฟูใส่ถุงย่าม ใส่ดีๆ
โอ้ย
เอานี่ใส่นั่น
ยา อ้าวนี่พยายามเนื้อป้าป้า
ซองซองใส่ ใส่ข้าว ปลาอะไรทุกอย่าง
ไหนว่าจะมา
เสี่ยฟูเอาใส่นั่นเร็ว
ลงไป
นม
นมอะ นมเอาแผ่นเดียว ที่เราว่าอะไรวะ
อืม เอาใส่ข้าวทีนี้ใส่ข้าว
วันเกิดผู้ใด
อ้าเขาอาตั้ง ไหนอุ้มน้องอุ้มน้องใส่บาตรเร็ว ตังเอ้ย
ให้เบิร์ดให้มันหล่นไปเลย
ลนตรงไหนนั่น แนมมันไม่อยู่
เอากวดน้ำเร็วกวดน้ำเร็วยกมือไหว้กวดน้ำเร็ว
ยาชา
เฮ้ย แอน
<laughs> อันแอลอย่าเอาน้องน้องขาน้องถึงถึงพื้นแล้วนั่น
ตัวตัว เฮ้ย ตัว
สกปรกทุจ้าทุจ้าเร็ว ทุจ้าก็เร็ว
ยะถาวริวะปุราปริปุเรติสาครังเอวเมวะตุทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปเรตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ภิวาทนาสีริสนิจาอุทัปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุอโนสุขังพลังอายุโทวะละโทเทโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสคาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหนติยาตยาทุปปัจจติติ
สาธุก่อนเร็วสาธุทุจ้าเร็ว
อี
เจงจริงทุจ้า
มีวันตาไป ไป ไม่น้อยหูยุดทุ
อืม
ตาตา
มาเรื่องเรื่องราวในว่าลืมแล้ว
เห็นไงเขาหูเลยเหรอ
ไปแล้วนะครับ ใส่บ้านยายด่างต่อ อืมต้นแสงโอเคครับ
อ่าอ่า อาเจงบ๊ายบายกันเร็วฝากกันเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับไม่ช่องเราผู้ดำขึ้นกันนะครับ
บาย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 จริงๆบายบายเร็วบายบายจริงๆ
กด กระดิ่งด้วยนะครับ
ครับจริงจริงเจงเอ้ย
subscribe ด้านใต้ด้วย
โอเคเจงเจงตั้งกันเร็วตั้งตั้งตั้ง
ตัง
ตั้งเอ้ย ตั้ง บาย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 พน้องบายบายเร็ว